โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คุณอยู่กับ Qr Game ในเกม twelvesky m ไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ปีใหม่นี้ร่ำรวยกันดีทุกคนนะครับ และก็กราบสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม แล้วก็จาก อี พี ที่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง เพื่อนๆ ผมขอคนละหนึ่งติดตาม หนึ่งไลค์ หนึ่ง Subscribe และหนึ่งกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Qr Game แล้วผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็เพื่อนๆที่กดติดตามมาแล้ว ตั้งแต่ปัจจุบัน ตั้งแต่กดติดตามแรกจนถึงกดติดตามปัจจุบันนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้เพื่อนๆ drop สัตว์เทพ drop อาวุธเทพ drop ของเทพ และ drop ของ rare นะครับ อย่างเช่น skill แปด ที่ของ rare มากๆ และหายากมากๆ และก็โคตรของโคตรจะแพงนะครับเพื่อน ขอให้เพื่อนๆโชคดีครับ อ่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มาถึงเวล ยี่สิบแปด แล้วเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆดู status ของผมก่อนเนาะ นี่ครับ เพื่อนๆเอาก๊อปเอาไปใช้ก็ได้นะครับผม ซึ่งอ่าผมจะเน้นพลังชีวิตกับความแข็งแกร่ง ส่วนมานาเราก็ต้องอัพให้มันสัมพันธ์กันนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะใช้มานาใช้ skill ได้คล่องและต่อเนื่องนะ ถ้าเกิดมานาไม่พอนะครับ skill เราจะไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ อี พี คูณสองครับผม อันนี้ อี พี สัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า ผมก็ไปทำการหาซื้อมานะ แล้วก็ลงทุนซื้อคูณสองครับ ซื้อไอ้คูณสองสัตว์เลี้ยง แล้วเพื่อนๆไปดูค่าวรยุทธ์ก่อนนะครับ เอ่อ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามา ค่าวรยุทธ์ผมจะเน้นอัพ ดูตรงนี้นะครับ ใช้มานา ใช้มานาก็คือเรากะว่าให้มันสัมพันธ์กันนะเพื่อนๆ นี่ผมก็จะอัพ เน้นอัพ โจมตีหมู่ไปก่อนเนาะ แล้วก็อัพ buff นะครับ แต่จริงๆ buff ก็เอาไว้ที่หลังก็ได้ เน้นโจมตีหมู่ไปก่อน โจมตีอันเนี้ยอัดไปให้สุดเลยครับเพื่อนๆเนาะจาก skill อันนี้ก็ไว้ อัพทีหลัง พอเสร็จจาก ตอนนี้ผมจะยังไม่เน้น skill นี้ ยังไม่เน้น skill นี้นะครับ ยังไม่ใช้ เพราะว่าผมเน้นเวลเนาะ อ่า อันนี้ก็ยังไม่ต้องอัพ เน้นอัพ skill นี้ไปก่อนนะเพื่อนๆ กับ skill นี้นะครับ buff นะครับผม เนี่ยครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับเพื่อนๆนะ ที่สำคัญของอาชีพ skill ดาบของสำนัก กระบี่นะครับผม อ่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ เลือดผมพันสี่นะ แล้วก็ mana ผมจะใช้ น่าจะสัมพันธ์กันนะ อ่า จะช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆ อ่า โอเคได้อยู่ อ่า เพื่อนๆนะฮะ จาก อี พี ที่แล้วเพื่อนๆถามมาว่า รี skill ก็คือเพื่อนเห็นตรงวงนี้ไหมอันนี้คือค่า อะไรนะ ค่าวรยุทธ์ครับ เราที่เราจะมาอัพ คือเพื่อนๆบางคน อาจจะใส่อาวุธผิดแล้ว จะไม่รู้ว่า สงสัยว่าเอ๊ะ skill หายไปไหน หรือบางคนไม่รู้ว่าจะรีค่า status ตรงเนี้ยกลับมายังไง แล้วเพื่อนๆบางคน เบื่อเบื่ออ่าไม่อยากเล่นสายดาบ อยากจะไปเล่นสายกระบี่ หรือไปเล่นสายอ่าลูกแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะ อ่า เดี๋ยว warp กลับเมืองก่อนหาที่ warp ก่อนนะฮะ warp เลยฮะ โอ้ยโดนตีครับ เลือดมันดีอย่างหนึ่งก็คือเลือดเราเยอะ หรือจะไปเล่นสาย dex อ่า สาย ความไวนะครับ เพื่อที่ให้ให้ monster โจมตีน้อย แต่ว่าผมไม่ค่อย <laughs> ผมไม่ได้เล่นสายนั้นนะเพื่อนๆนะ อ่า เริ่มแรกเราไปที่ถ่ายทอดวรยุทธ์ก่อนนะเพื่อนๆนะ จาก อี พี ที่แล้วเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมดีใจมากๆ แล้วก็รอตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับผมรอคุย คอมเมนต์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนคอมเมนต์มาจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผม จากคอมเมนต์ของเพื่อนๆ จากคอมเมนต์ของเพื่อน คนหนึ่งที่ว่าถามมานะครับผม งงกับ คือเพื่อนๆเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ เพื่อนอ่ะ ที่คอมเมนต์กันเข้ามาก็คือเขาอะใส่ skill ไม่ใช่ เขาอะอัพ skill ดาบ แต่เขาไปใส่อาวุธกระบี่ มันก็เลยไม่รู้ว่า skill หายไปไหนนะเพื่อนๆนะ อ่า โอ้ไม่มีของนะ ซื้อก่อน เดี๋ยวนะ ไปร้านค้านะครับ นี่นะครับคัมภีร์เรียน skill อ่า reset ค่า skill นะครับผมเพื่อนๆ ซื้อมา หนึ่งงานครับผม อันนี้ดีค่า status เนาะแต่อันเนี้ยคัมภีร์กันกันตายหรือว่ากัน อี พี ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะนี่ก็ซื้อติดมาไว้ก่อน อันนี้ ยัน warp ไปดันอันนี้ผมจะซื้อให้เพื่อนๆดูนะครับยัน warp ไปดันเนี่ย ซื้อพยายามซื้อเก็บไว้ เพราะเดี๋ยวผมจะสอนวิธี ไปดันโดยที่เราไม่ต้องวิ่งนะเพื่อนๆนะ อ่าอ่าเดี๋ยวเราแป๊บนึง เราซื้ออาวุธก่อน กระบี่ อ่า แก้ว อันนี้ซื้อมาให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆเห็นนี้ใช่ไหมฮะ เพื่อนๆอันนี้เห็นวรยุทธ์ค่าวรยุทธ์นี้นะ อ่า เพื่อนๆนะนี่ กระบี่ไอ้ดาบนะครับผมแล้วเพื่อนๆ ใส่อาวุธ กระบี่เข้าไป ปั๊บ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมค่าวรยุทธ์วรยุทธ์ของเราจะไม่กลับมานะแต่ skill ของเรา เป็น skill สามเป็น skill กระบี่ซึ่งเราต้องเรียน skill ใหม่นะครับผม ถ้าเพื่อนๆ อยากจะเปลี่ยนสายไปเล่นสายกระบี่เพื่อนๆ ต้องซื้อ เพราะค่าวรยุทธ์มันไม่ได้กลับมานะครับผม เพื่อนๆต้องซื้อ ตัวรี skill ตัวนี้มา แล้วกดใช้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะ เอ่อ ไงดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สมมุติ เพื่อนๆ อยากจะเปลี่ยน จาก จากดาบมาเป็นกระบี่เนาะสมมุตินะ อ่าค่าวรยุทธ์เราไม่มี นี่นะครับผม ปุ๊บ reset เลยครับปุ๊บใช้สำเร็จ เพื่อนๆไปดูค่าวรยุทธ์ค่าวรยุทธ์เรากลับมาแล้ว เราก็ไปเรียนวรยุทธ์กับคนนี้เลยครับ เรียนวรยุทธ์นี่ฮะ ปั๊บนี่ครับ skill buff สอง skill แล้วเพื่อนๆอ่ะ อ๋อ skill วิ่งไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราเรียนอยู่แล้วเนาะ ก็ เพื่อนๆก็จะมา up นี่เลยครับ ครับเรียน skill ใหม่ยี่สิบ อ่าแล้วก็มา buff แต่ ทุกครั้งที่เพื่อนๆเรียน skill ใหม่นะครับผมเพื่อนๆจะต้องมา กดแช่ที่ นี่นะฮะผมเพื่อนๆต้องมาลง skill ใหม่นะ ปั๊บ เพื่อนๆมาลง skill buff ใหม่ กดแช่นะครับที่ช่องสี่เหลี่ยม เพื่อนก็เอามาลงครับ กดแช่เลื่อนขึ้นครับ ก็จะเป็นการใช้ skill ใหม่ auto ไม่ติดนะ แต่อันนี้คือ skill หมู่ skill ที่สามนะครับเพื่อนๆที่เราเรียนมาใหม่ๆนะ อ่าถ้า พอเพื่อนๆ up ไปแล้วเพื่อนๆจะไม่ค่าวรยุทธ์ก็คือจะหมดนะอย่างสมมุติเพื่อนๆกลับมา ใช้ดาบวรยุทธ์ ก็จะเป็นวรยุทธ์ดาบซึ่งเพื่อนๆก็จะต้อง ซื้อตัว รีค่า skill ใหม่นะ เนี่ยฮะหนึ่งแสนหนึ่งแสนเหรียญนะเพื่อนๆนะ อ่าพอจะเข้าใจเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่าผมก็รีกลับมาเพราะผมใช้ดาบนะเพื่อนๆนะอ่าโอเคผมรีกลับมาละ สิ่งแรกที่ผมจะต้องไปทำ ผมต้องไปเรียน skill ใหม่ อ่า นี่ฮะ เรียน skill ใหม่ โอ้ไม่ต้องฮะ คือเราเรียนไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ต้องมาเรียนครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆนะก็คือเรา up ไปได้เลยนะถ้าเกิดเราเราเล่นสายดาบอยู่แล้วแล้วเราเปลี่ยนไปเล่นกระบี่แล้วเรากลับมาดาบนะ อ่าเราก็ up ไปเลยครับ ยี่สิบนะฮะ อันนี้สิบครับ โอ้ยสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ เราต้องมาลง skill ใหม่ไหมลงครับ มาลง skill ใหม่นะครับผม อ่ากดแช่ปัดขึ้นอ่า ส่วนนี้ ไม่ต้องนะครับผม อ่าโอเคจบการ reset ค่า skill นะครับผมแล้วก็เรียน skill ใหม่นะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆถามกันเข้ามา อะไรนะเดี๋ยวผมนึกก่อน เอ่อ ค่า status ผม up ตามนี้นะเพื่อนๆก๊อปเอาลงไปใช้ได้ แต่จริงๆนะผมจะ up นะครับก็คือผมเน้นกำลังภายในขึ้นมาก่อนเลยประมาณสิบห้า แล้วผมไป up เลือด ให้ได้ประมาณ หนึ่งพัน แล้วก็ up โจมตี ขึ้นมาให้ได้ประมาณห้าสิบและคือไล่ๆเลี่ยกันนะครับผมแต่พอเลือดเราได้กะว่าพอที่จะ ที่เราจะฟาร์มมอนไหวแล้ว เราก็มาอัพโจมตีครับถ้าเรายังฟาร์ม ทนแรง damage ของ monster ไม่ไหวเราก็มาอัพเลือดเพิ่มนะครับอันนี้คือสไตล์การ อัพค่า status ของผมนะ หรือเพื่อนเพื่อนเวลยี่สิบแปด แล้วมาอัพตาม ค่า status ของผมก็ได้แต่เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับผม เต่าดำนะครับผมสัตว์เลี้ยงซึ่งผมก็ ไปหาซื้อมานะครับผมประมาณ ถ้าซื้อเงินนอกผมซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท <laughs> โอเค เออนะ อันนี้ก็ต้องไป วิจารณญาณเอานะเพื่อนๆนะแล้วก็ถ้าเขาวางขายตามท้องตลาดทั่วไปก็ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ขึ้นไปนะครับผมแต่ส่วนมากเต่าดำเนี่ยมันรองจากด้วงนะครับเพื่อนๆซึ่ง มันก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆผมเติมผมจะแนะนำนะผมเติมเซตนี้ครับผม อ่า ห้าหมื่น ห้าหมื่นสามพันทองเนาะ ซึ่ง ก็มาซื้อตัวนี้นะครับผม นะแล้วก็ ผมจะเหลืออันนี้หนึ่งหมื่น ก็เลย ไปตั้งร้านขายที่ตลาดกลาง อ่าไปตลาดกลาง ไปเปลี่ยนพื้นที่ แล้ว ผมก็ไปตั้งร้านขายนะเพื่อนๆนะ ไอ้ที่เห็นนี่ก็คือเหลือจากขายมานะครับผม แล้วก็ ที่เห็นก็คืออันนี้กันแหกก็ซื้อมันติดมาสองอันแต่ขายไม่ออกนะ <laughs> โอเค นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ ซื้อมาขายหนึ่งชุดนะครับหนึ่งเซตก็คือเก้า เก้าสิบ ใช่ พันทองเนี่ยฮะ ก็คือ เก้าพัน เก้าพัน เหรียญทองนะครับผมจะได้สิบเอ็ดเม็ดนะ ย้ายพื้นที่ไปหอเต่าดำ นะครับผมก็มาตั้งร้านขายนะฮะ แล้วก็มาหาซื้อของพอได้เงินแล้วเราก็มาหาซื้อของครับผม มี skill นะครับผม skill ดาบเก้านะครับผมอยู่ที่ประมาณ สาม เอ็ม อุ้ย เฮ้ย เงินไม่พออ่ะเฮ้ยอยากได้ <laughs> โอเคแล้วผมของสี่สิบห้าของบวกห้าด้วยนะได้ M กว่า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า สี่สิบห้า สอง เอ็ม อืม ค่อนข้างแพงอยู่ก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะอันนี้สัตว์เลี้ยงนะเพื่อนอันนี้ก็คือ อ่าลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์หรือประคำนะครับผม ร้อยแม็กนะครับเพิ่มป้องกัน สองพันสองร้อย นะครับผมอันนี้ถ้าเพื่อนๆมีงบนะเพื่อนๆมาซื้อไว้โอ้ย เฮ้ย ยี่สิบห้า เอ็ม อุ้ย ถูกนะเพื่อนๆร้อยเปอร์เต็มด้วย อันนี้น่าไปซื้อว่ะ โอ้ยไม่มีตังค์นะตังค์หมดแล้วเพื่อน นะ ที่หมดเพราะว่าอะไรนี่ครับเพื่อนๆ ไปซื้อเต่า ไปซื้อแหวนสี่สิบห้าเตรียมมาไว้นะครับผม ซื้อสร้อยสี่สิบห้าเตรียมไว้ซื้อดาบสี่สิบห้าเตรียมไว้ ซื้อชุดสี่สิบห้า ชุดสว่างครับชุดขอบทองนะครับผมเตรียมไว้เราเวลสี่สิบห้า ก็ฟาร์มนิ่มๆเลยครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยว ผมจะพาไป ดู อ่าพาไปดูตัวที่เราจะฟาร์มนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องวาร์ปกลับเพื่อน นี่เลยครับ อันนี้ที่ผมบอกเพื่อนๆซื้อมาเนาะ ปุ๊บเข้าไปเพื่อนๆ เพื่อนมานี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับทำลาสมุนไพรเลเวลสูงสุดก็คือสี่สิบหกนะครับกดไปเลยครับเพื่อนๆอ่ะเราก็จะมาดันเลยมาโผล่ดันเลยครับ แล้วก็จะไปฟาร์มนะครับเพื่อน ซึ่งตอนนี้ผมเวลยี่สิบแปดนะ อืมต้องขออภัยในสิ่งที่แทรกซ้อนเข้ามานะนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยจริงๆ <laughs> สิ่งแทรกซ้อนนะครับ เออ จริงๆอ่ะ พอเลเวลสิบแปด สิบเก้านะครับใส่ชุด สิบเก้า นะฮะ ใช่ ใส่ชุด ซื้อดาบสิบเก้าเนี่ยฮะ เนี่ยเวลสิบเก้า ซื้อชุดสิบเก้ามาใส่นะครับผม เนี่ย ชุดถุงมือรองเท้าครบเซตแล้วครับแล้วก็มาฟาร์มตัวนี้ เพื่อนๆจะฟาร์มได้ต่อเนื่องเลยนะครับ จะพบกันอีกที อี พี หน้านี้เราก็จะพบกันอีกทีตอนเลเวลสี่สิบห้านะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมพาวิ่งไปดูที่เวล จากสามสิบ สามสิบขึ้นนะครับเพื่อนๆก็คือมาเวลตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะ โอ้ สามสิบห้านะครับค่อยมานะครับตัวนี้ เห็นไหมครับมียันคุ้มครอง อี พี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ตายแต่ถ้าแต่เพื่อนๆไม่มีนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆอ่ะ โอเคเราก็จะมาเกิดที่ดันนะครับเพื่อนๆ อ่ะ อี พี นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ผมก็ Qr Game ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ drop ชุดเทพ drop ของเทพนะครับผม drop skill แปด drop สัตว์เลี้ยงดีๆมาใช้นะครับผม สำหรับ อี พี นี้ กราบสวัสดี ขอให้โชคดี กันทุกคนนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ